โยนแล้วเนี่ยเหรอ
ไฟโคตรแสบตา โอ้ยนิดนึง
ไม่ไม่ไม่ลูกแรกจะไม่มา
เซตใหม่เซตใหม่
นี่เป็นสเปอร์ไหม
ทำหน่อยทำหน่อย
นิดนึงไม่เป็นไร
ของใครของใคร
ลองแป้นอยู่ลองแป้น
เจ๊ก็ไม่เป็นนักลวก
ไม่เป็นไรจ้าเย่เจนั่น ถูกต้อง
โอ้ยเหี้ย
เก็บตังค์ซื้อกล้องวิดีโออยู่ ไอ้ยะ
ของใครของใครอย่าลืมของใคร
ชอบดิ
ได้ยินเสียงเจ๊คนเดียว
พี่บอยบาวพี่ไม่เข้า
เบรกก่อนเบรกก่อน
อื้อหือ ว่างจ้ะ
พี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ปากโบดใจเย็น นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน ดัด
เฮ้ย ตัวใคร ของใครของใคร
เวลาไหล
ตั้มอย่าอ่อนแอตั้ม
ตัวใคร
เอาแล้ว ไปหมูปุ้นปุ้น อุ้ยนิดนึง
เอออย่างนั้นแหละ
ได้แล้ว
ความเคยชินนี้ใช้ผิดวิธี
ให้ให้มาง่ายให้มาง่าย
มองมองมอง
เออว่างมากเลยดิ
พี่ไม่เอาแฟนพี่เชียร์มันมาก
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
ก็เป็นตาปลาห้ามกินปลาเหี้ยมึงไม่รู้แล้ว เออ ถ้าไม่งั้นตาปลาขึ้นเป็น
ใช่เลย
ตามหลักการทางศึกษาและ
ไม่เอ้ย
ยังไม่เคยได้ยินเรื่อง
ของใครของใคร
เฮ้ย ครูครู เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ ไปเลยแกล้งไปเลย โอ้ย
ปุ๊กปุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรก
ใครเอาอะไรมา
ตั้ม
ของเอ
บีบหน่อยตั้มบีบหน่อยตั้ม
การ
โอ้ยพี่เจ้า
โอ้
ไม่ลงครับ
ไม่ลง
สามแต้มมาพี่ออสมีสามแต้มมา ครับผม
ไปเลยไปเลย ไปเลย วิ โอ้ยเอา
เช็ดเลยเช็ดเลย
อะไรอยู่เล่นอะไร
เป่าหน่อย
โอ้โหเข้าไปอีกแล้วอ่ะ
ตอนนู้นก็มีเสียงผู้หญิงมากกว่าเจ๊อีกอะ
นี่แม่งเหน็บบอลนะเว้ย เหน็บบอลนะ
โหแม่งเหนียวมากอ่ะ
เป่าไว้ชดหน่อยเนี่ยลั่นด้วยแบบอืม
จังหวะจบนิดเดียว
บอลบอล
ตั้มตั้ม โอ้ย มาอีกแล้วอ่ะ
ให้ไปแล้ว
<laughs> เงอะเงอะ
คือยังไม่ได้ ระวังได้ถ้าไม่ได้พี่ออฟพี่เก่งคือคงทำไม่ได้นะ
อ่ะ